สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่เกม Roblox ใน map ของ Toilet Tower Defense นะทุกคน ในวันนี้นะเราจะมาซื้อตัวแจกคนดูกันดีกว่านะทุกคนโดยที่เรามีงบประมาณอยู่ที่ หมื่น เพชรนะ อ่ะก็อย่างที่บอกไปเลยนะทุกคนเราจะมาซื้อตัวแจกกันนะวันนี้ โดยที่เราจะเสียแค่ หมื่น เพชรก็พอแล้วนะ ตอนนี้เรามีอยู่ สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน gem นะทุกคนก็ถือว่าเหลือเริ่มจะน้อยแล้วนะ ตั้งแต่ gem เก้าเก้าเก้า ตอนนี้เหลืออยู่ สามแสน ปลายๆนะ หลังจากที่มีอัปเดตมาใหม่เมื่อวานนะ เรียกว่าไม่เรียกว่าเมื่อวานหรือเปล่า เรียกว่าเมื่อคืนดีกว่านะ ก็อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่ มีตัวใหม่เข้ามาได้ข่าวว่าตึงมากๆเลยนะ และในวันนี้เนี่ยผมจะมาหาตัวที่มันราคาถูกๆนะ เดี๋ยวเราซื้อไปแจกคนดูดีกว่านะทุกคน ก็หลังจากที่ผมมาส่องใน Trading Plaza สักประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ย ตัวใหม่นะมีราคาอยู่ที่ สี่พัน gem ขึ้นไปเลยก็ถูกๆก็ สี่พันสองร้อย อะไรประมาณเนี้ย ผมมีงบอยู่หมื่นหนึ่งอ่ะก็จะซื้อได้ประมาณสองตัวใช่ไหม แล้วก็มันจะเหลือเศษนิดนึงนะ เหลือเศษนิดนึง คือเราจะซื้อตัวของ Green Laser เข้าไปด้วยแล้วกันนะทุกคนนะ ก็จะแจกอยู่ประมาณ สามสี่ ตัวนะ งบหมื่นหนึ่งไม่รู้ว่าจะได้กี่ตัวนะ เดี๋ยวผมจะหาตัวที่มันแบบถูกๆที่สุดแล้วกันนะทุกคน คลิปนี้พิเศษนิดนึงนะทุกคน ปกติแล้วเนี่ยเราจะแจกกันใน Page Facebook ของ โจ Robux Shop อย่างเดียวใช่ไหม ในวันนี้นะผมจะสุ่มแจกในคอมเมนต์ YouTube แล้วกันนะ ใครที่อยากได้เนี่ยกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ชื่อไว้ได้เลยนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะสุ่มในคอมเมนต์นะ การประกาศผลเนี่ยเดี๋ยวผมจะประกาศผลไว้ที่หน้าเพจโจ Robux Shop แล้วกันนะทุกคน
สำหรับใครที่อยากใช้บริการฟาร์มเกมหรือว่าบริการเติมเกมเนี่ยผมขอแนะนำร้านโจ Robux Shop นะ ร้านเรามีบริการฟาร์มเกมในแมพ Toilet Tower Defense ด้วยนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นบริการฟาร์มเหรียญตามจำนวนนะ หรือว่าเป็นบริการฟาร์มเหรียญแบบรายวันนะทุกคน หรือว่าจะเป็นบริการสุ่มตัวนะ เรามีตัวไก่พร้อม game pass พร้อม boost lucky ให้ครบๆเลยนะทุกคนนะสั่งได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็น ห้าหมื่น ถึง สี่แสนเหรียญเนี่ยหรือว่าจะมากกว่านี้ก็ได้นะ เรามีคลิปหลักฐานระหว่างสุ่มให้ด้วยนะ หรือจะเป็นบริการสุดฮิตเลยนะตอนนี้ก็คือกล่องสุ่มนะโอ้มีคนได้ตัวไปเยอะแยะมากมายนะตอนนี้ก็ยังมีบริการอื่นๆอีกที่กำลังเพิ่มเข้ามาในอนาคตนี้นะหากใครที่อยากใช้บริการเนี่ยสามารถเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอของผมได้เลยนะ ร้านนี้เนี่ยไม่บิดไม่โกงแน่นอนนะ ฝากอุดหนุนด้วยนะทุกคน ไว้เจอกันครับผม
มาตอนนี้เรามาซื้อเลยดีกว่านะทุกคน มีขายอยู่ที่สองตัวนะ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ กับ หกพัน ซึ่งเซิร์ฟนี้มันแพงเกินไปนะ ก็เดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟเลยดีกว่า เราจะย้ายไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะเจอเซิร์ฟที่มันตัวถูกๆกว่าเดิมแล้วกัน ตอนนี้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ตัวละหนึ่งแสน gem what แพงเกิน แพงกว่า hyper อีกนะ ก็อย่า อย่า อย่าฉวยโอกาสแล้วกันนะ ผม อย่างนี้ผมบอกเลยว่าคงไม่มีใครซื้อนะตัวละแสน ถ้าเกิดซื้อด้วย Robux เนี่ยมันตัวละเท่าไหร่นะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux ใช่ปะเนี่ยมันก็แพงกว่าแมงมุมร้อย Robux อ่ะ อืม หาไปเรื่อยๆแล้วกันนะ เซิร์ฟนี้แพงเกินไปเดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟไปเซิร์ฟอื่นดีกว่า มาตอนนี้เรามาอยู่อีกเซิร์ฟหนึ่งนะ แล้วก็เจอหนึ่ง เราเจออยู่หนึ่งสต็อกนะ ขายสี่สี่เก้าเก้าเลย ก็ยังถือว่าแพงอยู่อันนี้ เดี๋ยวดูตัวของ Green Laser ด้วยกัน วันนี้เนี่ย Green Laser ผมเจอราคาต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน gem นะทุกคน ซึ่งมันถูกมากๆเลยนะ หนึ่งพัน gem แต่ผมไม่ได้ ไม่ได้ซื้อไว้นะ ก็เสียดายนิดนึง มันลงขายปุ๊บมีคนซื้อปั๊บเลย เร็วมากๆ อ๋อ แล้วผมลืมบอกไปนะ เมื่อคืนผมก็ได้ซื้อมาแล้วหนึ่งตัวนะ ตัวนี้เลย ซื้อมาอยู่ที่ราคา สามพันเก้าร้อย gem สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า gem อ่ะทุกคน ถูกมากๆเลยนะ แล้วก็ พอผ่านมาไม่กี่ชั่วโมงนะ ก็ขึ้นมาเป็น สี่พัน เกือบ ห้าพัน แล้วนะตอนนี้ โอเค ตอนนี้ยังแพงอยู่นะ เดี๋ยวเราย้ายไปเรื่อยๆเนาะ อ่ะทุกคนนะ ตอนนี้เรามาอยู่อีกเซิร์ฟหนึ่งซึ่งเราเจอ Green Laser ราคา หนึ่งพัน gem นะ จัดไปก่อนเลย หนึ่งพัน gem ปั๊บเรียบร้อยนะ เราได้ Green Laser ราคา หนึ่งพัน gem มานะ ซึ่งมันถูกมากๆเลยทุกคน นานๆจะเจอทีนึงนะอย่างนี้รีบซื้อไว้ก่อน แล้วก็ส่วนตัวไอ้ตัวใหม่เนี่ยผมยังไม่เจอนะตอนนี้ เดี๋ยวรอไปก่อนละกันนะ หาไปเรื่อยๆนะ ผมไม่รีบอยู่ละ แล้วเราก็มาเจอราคา สี่พัน gem นะทุกคน ซึ่ง ผมเอาตรงๆนะ ผมไม่รู้ว่าตัวเนี้ยราคามันจะลงเมื่อไหร่นะ แต่ตอนนี้เนี่ยมันราคา สี่พัน gem เดี๋ยวเรา ซื้อไปก่อนเลยนะ ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้า สามวันเทรดไม่นะ ผมจะเอาตัวนี้ มีคนซื้อไปแล้วเรียบร้อยนะทุกคน สี่พัน gem ซึ่งเป็นราคาที่ถูกมากๆเลย <laughs> มีคนซื้อตัดหน้าเราไป เราไม่ทันจริงๆนะ อืม แล้วเราจะเจออีกไหมเนี่ยราคา สี่พัน gem ซึ่งมันหายากมากๆเลยตอนนี้เอาตรง เอาละทุกคนตอนนี้นะ เรามาเจออีกหนึ่งตัวราคา สี่พัน gem นะ ซึ่งยังไม่มีใครซื้อแน่นอนตัวนี้ เดี๋ยวเรารีบซื้อไปก่อนดีกว่านะทุกคน ซื้อไปเลยนะ ปึ๊บ อ่า เรียบร้อยเราได้มาอีกหนึ่งตัวนะทุกคน เป็นตัวของ Astro Upgrade Titan Camera Man นะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวใหม่ที่อย่างโกงนะ ใครที่ได้ไปเนี่ยก็ถือว่าโชคดีมากๆนะทุกคน ราคา สี่พัน gem นี่ไม่ธรรมดานะ แต่แน่นอนนะ อนาคตเนี่ยอาจจะราคาตกมาเหลือเท่าพวก god เก่าก็ได้นะ สามพัน กว่าๆอะไรอย่างเงี้ย สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย ตอนนี้มันออกไปกี่ตัวแล้วอะ ตอนนี้มันน่าจะออกไป หกหมื่น เจ็ดหมื่น แล้วปะ เจ็ดหมื่นสองพัน แล้วนะทุกคน ก็ถือว่าออกไปเยอะละ ซื้ออะไรดีตอนนี้ผมว่าน่าจะได้ Green Laser อีกสักตัวหนึ่ง แล้วก็ได้ตัวใหม่อีกสักตัวหนึ่งเนาะ โอเค เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะ หวังว่าจะได้ราคา สี่พัน gem อีกสักตัวหนึ่งนะทุกคน อ่ะทุกคนตอนนี้นะ เรามาเจอ สามพันห้าร้อย นะ ซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ถูกมาก เดี๋ยวซื้อไปก่อน โอ้โห ไม่ทันอีกแล้ว สามพันห้าร้อย ทุกคน คิดดูดิ มันถูกมากเลยอ่ะ ใครมันซื้อตัดหน้าผมไปเนี่ย ไม่นะ พอเข้าเซิร์ฟปุ๊บผมรีบพูดเลยนะ รีบ รีบจะซื้อเลยนะ เมื่อกี้มันไม่ทันแล้วนะ มีคนเอาไปซะละ เฮ้ย เสียดายนะ นานๆจะเจอราคานี้สักทีนึง เมื่อคืนเนี่ยผมเจอราคา สามพันแปดร้อย สามพันเก้าร้อย ยัง เออ ถือว่าโอเคอยู่นะ แต่วันนี้มัน สี่พัน กว่าแล้วอะ เฮ้ย เซ็งนะเซ็ง หาไปเรื่อยๆนะทุกคน เราไม่รีบอยู่แล้วนะตอนนี้ นี่นะทุกคน ผมหามาสักพักหนึ่งแล้ว รู้สึกว่าจะไม่เจอราคาดีๆเลย เอ้า เฮ้ย สี่พันอีกหนึ่งตัวนะ ซื้อดีครับ รออะไร <laughs> เมื่อกี้แบบฟุกมากนะ ปกตินี่ผมจะรอให้เจอตัวก่อนนะ แล้วค่อยมาพูดนะ เมื่อกี้พูดก่อน พูดปุ๊บเจอตัวถูกปั๊บ โอ้โห ได้มาอีกหนึ่งตัวนะ ตอนนี้ นะเรามีอยู่สองตัวที่พร้อมแจกนะ แล้วก็มี Green Laser อีกหนึ่งตัวที่พร้อมแจกเช่นกันนะทุกคน และในตอนนี้นะ ยอดทั้งหมดแล้วเนี่ย เราซื้อไปแล้ว เก้าพัน gem นะ ก็ขาดอีกแค่ หนึ่งพัน gem เดี๋ยวผมจะหาซื้อ Green Laser ที่มันราคาไม่เกิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วกันนะ เอาเป็นว่าไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย แล้วกัน Green Laser เนาะ มันจะได้หาง่ายๆหน่อย อาจจะเกินงบนิดหน่อยนะ แค่นิดเดียวไม่เป็นไรหรอก อาจจะเกินมาแค่แบบ สองสามร้อย อะไรอย่างเงี้ย Green Laser ตัวเดียว แต่ว่าผมเนี่ยจะพยายามหาตัวที่มัน ถูกๆแล้วกันนะทุกคน
A few moments later.
โอเคทุกคนตอนนี้ผมมาเจอ green laser ราคา หนึ่งพันสองร้อย นะ ซึ่งเราตั้งเป้าไว้ประมาณนี้แหละ ตัวนี้ก็ถือว่าไม่ได้ถูกนะ แต่ก็พอรับได้นะทุกคน พันสองร้อย ซื้อไปเลยนะ มาอีกหนึ่งตัวก็ในวันนี้นะทุกคนเราได้มาสี่ตัวนะ ก็จะแจกให้คนดูเนี่ยสี่คนเท่านั้นนะทุกคน อย่าลืมนะ ใครที่ยังไม่ได้ตามผมเนี่ยฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกัน แล้วก็ฝากคอมเมนต์ชื่อตัวละครไว้ด้วยนะ ผมจะได้ส่งไปทางตู้ไปรษณีย์ได้อย่างถูกต้องนะ ส่วนประกาศผลเนี่ยผมจะโพสต์ประกาศผลในวันพรุ่งนี้ตอนสักประมาณสองทุ่มแล้วกันนะ เพื่อที่จะมีเวลาให้ทุกคนได้เล่นกิจกรรมนะ สำหรับใครที่อยากเล่นเกมกับผมเนี่ยสามารถมาดูไลฟ์สดตอนเย็นก็ได้นะทุกคน หกโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มนะ หรือไม่ก็หนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่มเวลาจะอยู่ประมาณนี้นะ เกือบทุกวัน ก็ผมจะพยายามมา stream ให้บ่อยๆแล้วกันนะ ทุกคนจะได้เล่นเกมด้วยกันนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคน ใครที่ยังไม่ได้ตามผมนะ ฝากติดตามด้วยกัน เอาไว้เจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบายครับ